สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับโปรเจกต์ที่เราได้ดองไว้มาเนิ่นนานพอสมควร เราจะไปลุยกันต่อ recap ให้แบบเร็วๆนะครับ ก็คือล่าสุด Neon Green เหมือนว่าจะชวนเราไปคุยส่วนตัวใช่ไหม ใช่ แล้วเราจะไปกันต่อ episode ที่ 7 Reckoning 5 วันสุดท้ายก่อน Judgment ก็คือคิดว่าเราน่าจะมาครึ่งทางแล้วตอนนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ หลัง จากที่เรา
All right, I'm just gonna get straight to it.
เข้ารับ ภารกิจกับไมกี้เนี่ยไมกี้ก็
We're assigning you to one of the toughest parts of the Hanging
ตรงเข้าเรื่องแล้วนะครับ บอกว่าจะ ส่งเราไปทำภารกิจที่ยากที่สุด
Why is that? If you're gonna die here,
ทั้งที่ก็ไม่ได้เต็มใจนะครับแต่
this will be the place you do it.
ว่าเนื่องจากไมกี้ทำงานมานานนะ ครับ ก็เลยเริ่มเห็น
Really appreciate the confidence.
pattern แล้วว่า
Work here is life
นี่คือจุดที่นีออนส่วน ใหญ่เนี่ยผ่านไปไม่ค่อยได้นะครับ
You start to see the patterns.
มันเป็นเหมือนบท ทดสอบบททดสอบหนึ่ง
The point where even the beefiest neons start to lose steam.
เนาะ ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยไมกี้ก็ บ่นขึ้นมาด้วยว่า เขาเบื่อที่จะทำงานให้กับ พวกผู้ศรัทธา
You're just a poor little...
แล้ว
The believers make it out like it's what we deserve for leading such sinful lives.
เนื่องจากไมกี้บอกไมกี้เบื่อนะครับที่ จะต้องมา รับภารกิจจากไอ้พวกผู้ศรัทธา ที่มาตัดสินว่าใครควรจะอยู่ใครควร
Believers can go suck an egg.
Hey,
จะไปนะครับ
language!
แล้วก็ไมกี้ก็
Don't you freaking tell him I said that, kid.
ด่าผู้ศรัทธาไปหนึ่งชุด
I don't get it.
เรา Neon White ก็เลย ถามไมกี้ไป
You hate sending neons to their doom so much, why didn't you just quit?
นะครับว่าอ้าว แล้วทำไม ถึงไม่ลาออกจากงานนี้ไป
You think I got a choice here?
ซึ่งไมกี้ก็ตอบไปในๆ ว่าเขาไม่มีทางเลือกนะครับผม
I don't see why you wouldn't.
Of course not.
แต่ก่อนที่เราจะสอบถามแล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติม
You're immortal.
เนี่ยไมกี้ก็
Spoiled by the...
acting หัวร้อนนะครับแล้วก็ไล่เราออกจากออฟฟิศไป
You can just get the hell out of my office.
Hey,
ก่อน
you better choose your words carefully.
Not with my luck, it won't.
<laughs> Love you too, Mikey.
เหมือนว่าไมกี้มาทำงานโดยที่ไม่มีทางเลือกเหมือนกันเหรอ โอเค แต่ตอนนี้เราไปทำภารกิจที่ไมกี้บอกว่าเป็นภารกิจที่ยากที่สุดก่อนแล้วกัน ไป let's go โอ้โห เจอกรีนตามสัญญา
That's
หลังจากที่เราเริ่มภารกิจเนี่ยก็เจอกับกรีนตามที่นัดไว้นะครับผม แต่ยังไม่ทันอะไรกรีนก็เชือดนีออนคนอื่นให้เราดูต่อหน้าต่อตานะครับผม กรีนก็บอกเราว่าที่เรามาเจอกรีนเนี่ย เรารักษาสัญญานะครับ แต่เราก็บอกไปว่าจริงๆ เราแค่อยากจะรู้ความจริงนะครับ ว่ากรีนคือใครนะครับผม แต่กรีนก็ยังบอกเพิ่มเติมว่า เราสองคนความสัมพันธ์มันตัดกันไม่ขาดหรอก และหลังจากที่เราถามคำถามนะครับว่ากรีนเป็นใครกรีนก็ได้ตอบเรากลับมาว่า
Foolish, forgetful boy.
เขาคือตัวแทนของความบ้าคลั่งของเรา
I am every instance in which you choose your soul.
เป็น ตัวแทนของทุกๆ ชีวิตที่เราได้พรากไป และ เขาอยู่ในทุกๆการต่อสู้ของเรา
Every life you take, every bout
เพราะว่า
you win.
เขาคือผู้สร้างเราขึ้นมานั่นเองครับ
I am your creator!
เอาทีนี้เราก็งงสิครับ เอาอะไรมาสร้างเราอะไรของเขา แต่ก่อนที่กรีน
Say something that makes sense, damn it!
จะหนี เราไปนะครับกรีนก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะไม่เลือกการพูดคุย แต่ทุกๆอย่างจะจบลงด้วยการต่อสู้อยู่ดีนะครับ
Damn it, Green! I won't let you get away.
ไอ้กรีนมันหนีแล้วเหรออยากตามล่าอีกแล้วเหรอ แล้วกู Force Field Bubble คือยิงไม่เข้าเหรอ อ๋อ ต้องไปยิงข้างใน โอ้ โหดนะเนี่ย โอ้ยดุอยู่นะ เราต้องยิงข้างใน ข้างนอกไม่ได้ ก็คือต้องหลบไปก่อน อย่างนี้เหรอ Force Field Tip เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เอ้ย มั่ว ไอสัตว์ ไป เริ่มใหม่ ไอ้กูมั่ว บับเบิ้ลที่แบบว่าเราสามารถโดดออกได้ อ๋อเมื่อกี้ผมข้ามขั้นเว้ย อ้าว เหลืออีก2ตัวเหรอ อ้าว อีก2ตัวอยู่ไหนวะ อ๋อ ตรงนี้เราไม่เห็นอะโธ่เฮียกูก็นึกว่าอยู่ไหน โอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ทอง
Yeah.
ไปกันเร็วๆครับ เฮียแล้วนี่ทำไงอ่ะ ต้องคิดให้เร็วนะเนี่ยทำเป็นเล่น ปึ๊บออกมาอ๋อตอนนี้ยิงระเบิดได้2ลูกปะ โอเคได้อยู่ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ยิงไม่เข้า ที่พุ่งได้ปุ๊บแล้วพุ่งขึ้น แล้วก็พุ่งมานี่ พุ่งมานี่ปุ๊บพุ่งขึ้น ยิงระเบิด ก็โดด
Another one down.
ไม่ยากไม่ยาก นี่คือยังไงเอ่ยเก็บอันนี้โดดลงปั๊บได้สีเขียวขึ้นมาโดดลงปุ๊บ ลงอีกทีปุ๊บ ลงอีกที ระวังเลเซอร์ แน่ ลงอีกทีหรือเปล่าโอ้ยระวังเลเซอร์ระเบิดโอเค ปุ๊บโดดขึ้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผ่านได้ เหี้ยกูอย่างโลกกูผ่านได้ยังไง ปุ๊บโดด อุ้ยเชี่ยเกือบไม่ <gasps> ฉันมาทำอะไรที่นี่โดดขึ้นไปโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป มาทางนี้ทำไม อ๋อลูกกลมๆนี่คือมันบังคับให้เราเข้าเว้ย วิ จะตึงนั่นแหละ เพราะว่ามันถือว่าเป็นปีศาจชนิดหนึ่ง เราก็ต้องลงอยู่ดีป่ะ ว่า น่าจะผ่าน ไปทางไหนวะโหเหี้ย โอเค อุ้ยเหี้ยไอ้กินมาต้อนรับ อ้าวข้างมีเลเซอร์ด้วยเหรอ บ้าบอฉันมองไม่เห็นฉันนึกว่าเป็นฉาก ที่เราต้อง จุกระเบิด ปึ๊บ อ้าว เหี้ยแล้วเอ้ยเหี้ยได้อยู่ อ๋อเราต้องกดโดดอีกรอบขึ้นไปอย่างนั้นเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บศึกษาเส้นทางนิดนึงนะ โอเค โดดมานี่ฟันถัง ฟันถัง ถังซัมจั๋ง อ้าวไหนอะ โอ้การ์ดอยู่ข้างล่าง เราต้องเก็บไอ้เชี่ยสีเหลืองนี้ด้วย แต่อันนั้นผมไม่ได้ฆ่ามันอะ มันต้องมีอันนั้นที่เราต้องยิงอะ เหี้ยกูมั่วละ เอ้า อ๋อมันต้องโดดขึ้นทางนี้เว้ย อ๋อโอเคโอเคโอเคผมเข้าใจละ ไอ้กรีนแม่งทำช่ำนะ เหี้ยมายืนล่อหน้าล่อตานะ เดี๋ยวก่อน มันต้องโดดขึ้นทางนี้เว้ยแล้วมันก็ฟันอย่างนี้ กูก็รัดซะช่ำเลยสัตว์ อันเมื่อกี้มันเราไม่ได้ฆ่ามันอะ ใช่ไหม โอเค
I'll take it.
ถึงจะไม่พิวเท่าที่ควรแต่ก็ ไม่แย่ หลังจากที่เราตามกรีนมาทันครับ เรากำลังจะลงมือใช้กำลังกับกรีนเนี่ยทันใดนั้นเอง เลดก็ได้เข้ามาช่วยเรานะครับผม
Red,
แต่จะช่วยหรือเปล่านะ
what are you doing here?
สิ เพราะว่าหลังจากที่เลดเข้ามาช่วยเราเนี่ย เรียบร้อยครับ ระดับกรีนจับยกกันเลยทีเดียวเชียว
Red.
ในตอนนั้นเองนะครับกรีนก็พูดขึ้นมาประโยคนึงบอกว่า โกรธเหรอที่เราเลือกไว้มากกว่าเรดและกรีนก็เสริมไปอีกว่าตอนที่มีชีวิตเนี่ยเขาให้โอกาสเรดหลายครั้งมากแต่ว่าเรดก็ทำให้เขาผิดหวังมาตลอดนีออนไวท์ก็เลยถามว่าตอนมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ ขณะนั้นเองกรีนก็บอกว่าเพราะว่านีออนไวท์รู้ว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนไม่เหมือนกับเรดนะครับที่ชอบเหิมเกริมอะไรประมาณนี้ และก่อนที่กรีนจะจากไปนะครับกรีนก็บอกให้เราไปที่ Heaven Edge เราจะเจอในสิ่งที่เราตามหาอยู่ แล้วก็เสริมว่า เขารู้จักเราดีนะครับไม่ว่าเราจะหนีไปไกลแค่ไหนเนี่ย สุดท้าย เราก็จะกลับมาหาเขาอยู่ดี หลังจากเรื่องชุลมุนวุ่นวายอีลุงตุงนางนะครับผมเราก็เลยไปตรวจดูเลสนะครับว่า ตุยไปหรือยังแต่เลสยังไหวอยู่นะครับผม และทันใดนั้นเองครับเราก็เห็นสิ่งนี้
You okay, White?
Red, Never mind. Talk later. Let's wreck these demons first.
เมื่อกี้มีเด็กมาแอบดูเรานะ What the เฮ้ยกูตุยเย่เฮียโดนตายิง พุ่งได้ไหม ไปอัพก่อน ปัก หรือว่าเราต้องพุ่งใส่มันหรือเปล่า พุ่งใส่มันตายว่ะ มันนับยังไงเราก็ต้องฆ่ามันอยู่ดี เฮียแล้ว How the fuck หรือว่าต้องเหยียบมันหรือเปล่า อันนี้ต้องพุ่ง ต้องฟันข้างบนเหรอ เฮียไม่บอกเฮียอะไรกูเลย อ๋อเราต้องยิง อ๋อ เอ้า อุ๊ยคุณ นี่เหรอ เฮ้ยเฮียลืมโดด fucking ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่ที่เราคุยกันไว้ มันไม่ใช่แบบนี้ ปึ๊บโดดปึ๊บเปลี่ยนเป็นมีดปึ๊บฟันปึ๊บเป็นปืน ปึ๊บยิงโดดปึ๊บยิงอีกนัด อ๋อโอเคคือเราต้องยิงมันก่อนเว้ยถึงเราจะเดินทางได้
Didn't even break a sweat.
สำหรับ monster ที่เป็นกล่อง เฮ้ย I got it man อุ๊ย ยากนะเอาดีๆ โดดยิงปุ๊บยิง ปั๊บยิงปุ๊บ ปั๊บนะไปไหนต่อเอ่ย แล้วไอจะไปยังไงมันเอ้ย อยู่ข้างล่างนี่เอง I see it นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พุ่งปุ๊บปุ๊บยิง ปุ๊บ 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 ได้ไม่ยากเท่าไหร่ปุ๊บ ยิง แล้วฉันจะยิงทำไม ปุ๊บโดดขึ้นหรือไม่ไม่ถึง ถึงหรือเปล่าไม่ถึง ไอเสียเวลาสุดๆแต่ไม่เป็นไร ฟักไอกดผิด ไอไปกดเริ่มใหม่ฟัก ไปให้เร็วไปแบบช่ำๆแบบคนมืออาชีพเขาเล่นกัน3 นัด พุ่ง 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 อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยู่ต่ำเกิน ปึ๊บไปกันเร็วๆไปกันเร็วๆ ปึ๊บ ทะลุกำแพงยิง ปั๊บพุ่งมานี่ พุ่งมาที่นี่อีกครั้ง ยิงยิง โอเค อะไรอยากพุ่งมั่วซั่ว อยากพุ่งมั่วซั่วเดี๋ยวกูตาย เฮ้ยเชี่ยโดดไม่ถึง นี่ไงกูท่องว่าไม่อยากพุ่งมั่วซั่วแต่กูพุ่งมั่วไอสัตว์ ขึ้นยังไงก่อนขึ้นไม่ได้ แล้วก็ไปกันใหม่เลยครับในช็อตนี้ ยิงหนึ่งพุ่งหนึ่ง ยิงหนึ่งพุ่งหนึ่งไง สีเขียวคือลงดินใช่ไหมปั๊บ อุ๊ยไอสัตว์ไอสัตว์เดี๋ยวก่อน ฉันคิดไม่ทัน เราต้องลงไปข้างล่างก่อนอุ้ย โอ้โหดีนะคิดทัน ใช่เล่นๆนะเราไม่ใช่เล่นๆพุ่งขึ้นไป หายละ โอ้ย กูก็ยืนวัด โอ้โหบอลกันเลยทีเดียวเชียว ปึ๊บสีเขียวแสดงว่าต้องลง แต่ผมว่าเราลงตัวนี้ไม่ได้เว้ยผมคิดถูกแน่ คุณเชื่อผมสิ เก็บ นี่เราต้องเก็บทุก เขาเรียกว่าอะไร ทุกไอ้เหี้ยทุกอะไรอ่ะเขาเรียกทุกอะไรอ่ะ ทุกทรัพยากรไว้อย่างมีค่า โดดอีกครั้ง เราต้องเก็บนะ อุ้ยเกือบตาย อุ้ย ทองนึกว่าเอ็ด
Another one down.
นี่ขนาดเดินเกมอย่างดี ไม่เจออีกกีนอีกเหรอ เก็บ ฉันจะไปที่โน่นอย่างไร โอ้ยเฮียเมื่อกี้โอ้โหเฮียกู อุ้ยโอ้อุ้ยอะไรอ่ะ ยิงนี่ยิงโน่น เก็บเขียวปุ๊บโดดลงปั๊บ ก็พุ่งหนึ่งเก็บโดดเก็บโดด พุ่งหนึ่ง ปุ๊บ พุ่งอีกหนึ่ง พุ่งอีกหนึ่งครับเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเลือดโอเค สีแดง หายละ ปึ๊บ ไอ้เฮียต้องยิงกล่องสมบัติก่อนฝุ่น วันนี้เก็บไว้พุ่งตรงนี้ พุ่งเข้าไปปั๊บยิง เก็บ จ้ำยิงกล่องแล้วก็ลงโอเคปึ๊บยิงกล่อง กล่อง ก็ลงปั๊บปั๊บทำ damage ฟันกล่องอู้เฮ้ยเฮ้ยเฮียเกือบไม่ทันไอ้สัตว์ เฮ้ยกล่องโอเคคิดให้ไวปึ๊บพุ่ง คิดให้เร็วคิดให้ทัน
Two.
ไอ้สัตว์เอ้ยตึงเปรี้ย หลังๆคุณเริ่มตึงกับผมนะสำหรับภารกิจ หลังจาก กำจัดปีศาจเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมันก็เป็นจังหวะที่ดีสำหรับเราที่จะถามความจริง
I think that's the last of them.
When were you planning on telling me?
เกี่ยวกับเรด นะครับว่าสุดท้ายแล้วเรดรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับกรีนนะครับ
What?
I heard what Green said the other.
แต่ก่อน ที่เรดจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับกรีนกับเรานะครับเรดก็บอกว่าที่
Why did you lie to me?
เธอเนี่ย ปกปิดความลับทั้งหมด
I thought that if you knew the truth, it would only distract you from our goals.
กับเราเพราะว่า เธอไม่อยากให้เราลืมภารกิจที่เราสัญญาไว้
Our goals!
ว่าจะทำกับเธอนะครับแล้วก็
These are my memories you're talking about.
เธอก็บอกอีกว่า
You don't understand the effect Green has on you.
เธอไม่อยากเสียเราให้ กับกรีนอีกแล้วนะครับ
I didn't want to lose you to him.
ซึ่งเราก็บอกเรดไป ว่าถ้าเราอยากจะทำภารกิจให้สำเร็จด้วยกันเนี่ยเราก็ต้องเชื่อใจกัน
Not again.
Look,
และกันนะครับผม
if we're gonna work together,
หลังจากนั้นเรดก็เลยเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ
I need to trust you.
Okay.
เรื่องราวก็มีอยู่ว่าเราคือกลุ่ม
We were a part of a small group of assassins. You, me, Yellow, and Violet.
นักฆ่า รับจ้างนะครับผมกลุ่มเล็กๆซึ่งมีเรา มีเรด มีเยลโล่แล้วก็มีไวโอเลตนะครับผม
And Green,
ซึ่งกรีนเนี่ยเป็นหัวหน้านะครับผม
he was our boss,
จริงๆแล้วเป็น
but he was always more than that to us.
มากกว่าหัวหน้า เองนะครับเพราะว่าเขาเนี่ ย
He trained us all himself,
ฝึกสอนเราทุกๆคนด้วยมือของเขาเอง เลยนะครับ
though you were always his favorite.
แต่ว่าเรานีออนไวท์เนี่ยคือคนที่เขาเนี่ยชอบที่สุด
Things were good
ทุกๆอย่างก็ เหมือนจะดำเนินไปด้วยดีนะ
until they weren't.
ครับผมแต่ว่า
By the end, Green had become so consumed with desire to get revenge on his old partner, Blue.
นานๆเข้าเนี่ย กรีนก็ถูก ความแค้นครอบงำนะครับผม เพราะว่าเขาต้องการที่จะแก้แค้นบลูนะครับ
He insisted on one last mission,
ซึ่งเขาบอ
a heist at Blue's manor.
กว่าภารกิจสุดท้ายของเราเนี่ยก็คือการ
The risk was high, and the rewards
เข้าไป ปล้นคฤหาสน์ของบลูนะครับผมซึ่งมันเป็นภารกิจที่เสี่ยง
negligible.
มากแล้วก็ไม่
To be honest, we all wanted to cut and run.
คุ้มค่ากับผลตอบแทนเลย แน่นอนว่าทุกคนในทีมไม่อยากทำนะครับผม
But Green had you wrapped around his finger,
แต่ เรานะครับในฐานะที่เป็นเด็กปั้นของ
and us around yours.
กรีนนะครับผมเราก็เลยจะต้อง
We went through with the mission,
ทำภารกิจนี้ซึ่งแน่นอน ว่าทุกๆคนในทีม
and it cost us our lives.
ก็เลยจะต้องทำไปด้วยนะครับผมและสุดท้ายนะครับผมภารกิจนี้ก็แลกมาด้วยชีวิตของทุกๆ
I'm sorry.
คนในทีมนะครับ
I don't know what to say.
You don't have to say anything.
หลังจากที่เลสเล่านะครับผมก็เลยทำให้เราเนี่ยซึมเลยครับเพราะ ว่าเราก็โทษตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกๆคนในทีมตายนะ
How could I have been so stupid? Green and I, we led everyone to their...
Stop. White, seriously, stop. It doesn't matter now. I've spent so many years hunting for the Book of Life,
แต่ก่อนที่ เราจะซึมเนี่ยเลสก็ เตือนสติ แล้วนะครับบอกว่าอย่าลืม
and
ภารกิจเรื่องที่เรากำลัง
it's stupid, but
หา Book of Life อยู่นะครับผมเพราะว่าครั้งเนี้ย
I get this feeling that with you here,
เธอรู้สึกว่า
this time, I'll finally find it.
เธอกำลังจะ เจอมันจริงๆแล้ว
I told you the truth, so promise me, White.
แล้วรอบเนี้ยเธอไม่อยากให้ อดีตเนี่ยเป็นตัวฉุดรั้ง
Promise me you won't let the past get in our way.
เรา สาวสวย cheer up ขนาดนี้นะ ครับนีออนไว้ก็เลยหายซึมกันเลยทีเดียวเชียว
You're right. I promise. Thanks for putting up with me. All the way into the afterlife.
You're lucky I never learned my lesson. The clock is ticking, and we haven't gotten any closer to uncovering the book.
วัน พิพากษาก็ใกล้เข้า มาแล้วนะครับผม แต่เราก็ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ
What about
เราก็เลย mention ให้กับเรดบอ
Heaven's Edge?
What?
กว่า เฮ้ย
Green mentioned it yesterday.
ตอนที่เราเจอกรีน เนี่ยครั้งก่อนเนี่ยกรีนบอกว่าให้เรา
Said I'd find what I seek there or something.
ไปที่ Heaven Edge นะครับผมแต่เรดก็บอกว่า
Are you stupid?
เราบ้าไปแล้วนะครับเพราะว่ามันต้องเป็นกับดักแน่ๆ
I know it sounds crazy, but we don't have many other options, right?
แต่เรดก็บอกว่ามันก็ไม่เสีย หายนะครับถ้าเราจะไปลอง
Why not check it out?
Because it sounds like a trap?
ดู ซึ่งถ้าเราเจอกรีนหรือว่าเหตุการณ์มันเริ่มยุ่งเหยิงเนี่ย
You don't have to stay that long.
เราก็แค่หนีออกมานะครับ
We can just scope out the place and bail as soon as things get hairy.
No, I don't know, White.
Trust me. My gut's telling me this is the right move.
ถึงแม้ เรดจะไม่เห็น ด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ตาม
Why are you making me listen to your gross-ass gut?
ง้อเรดให้ไปกับเราให้ได้นะ ครับ สุดท้าย แล้วแน่นอน
It's what told me I should partner up with you.
ว่าเรดก็ต้องยอมไปกับ เรา
Was I wrong?
แต่มีข้อแม้นะครับว่าถ้าเจอ กรีนให้หนีนะครับ
No fighting Green?
อย่าสู้
No fighting Green.
Fine.
<laughs> Really?
But if we die, I will kill you.
Fair enough.